ลืมแล้งที่ผมปลูกตัวนี้นะครับกอนี้ปลูกได้สิบแปดเดือนนะครับคุณผู้ชมครับก็ดูความดกของหน่อนะครับตัวนี้เป็นไผ่ตงลืมแล้งสายพันธุ์ตงอินโดนะครับลักษณะเด่นๆของไผ่พันธุ์นี้ก็คือว่าโคนมันจะอูมนะครับโคนมันจะอูมแล้วก็หน่อจะอ้วนนะครับเหมือนหน่อนี้ก็ได้ประมาณกิโลหนึ่งนะครับถ้าเกิดหน้าแล้งแบบนี้ก็ส่งกิโลละสี่สิบบาท นะครับคุณผู้ชมครับดูครับความดกของหน่อนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คิดจะปลูกไผ่นะครับ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่า กอไผ่ที่เราปลูกเนี่ยอย่าเอาลำไว้เยอะเด็ดขาดนะครับสูงสุดที่ควรไว้ก็แบบนี้ครับเหมือนผมก็ไว้สูงสุดก็คือแค่ สามสี่ ลำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไว้ลำเยอะเท่าไหร่เนี่ยหน่อมันจะเกิดน้อยนะครับหน่อจะไม่ดกนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกออื่นกันนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อย่างเช่นกอนี้นะครับผมก็ไว้แค่สามลำนะครับนอกนั้นก็ลูกมันก็จะเกิดมาหน่อใหม่ก็จะเกิดมาอันนี้เป็นหน่อแม่ที่เอามาปลูกนะครับพอเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยพอหน่อลูกขึ้นมาเนี่ยเราก็ไว้ลำไว้ลำแล้วก็สามารถเอาหน่อแม่ออกได้นะครับแบบนี้เดี๋ยวอีกสักสองวันก็ตัดได้แล้วนะครับหน่อหน่อขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นตรงอินโดนะครับ ดูกอนี้ อ่าอันนี้มีสองลำนะครับอันนี้มีสองลำผมก็จะไว้ลำอีกลำหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสามลำก็ดูความดกของหน่อนะครับแบบนี้นะครับอันนี้อีกสักสองวันก็ตัดได้หมดครับกลุ่มนี้นะครับผมครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะปลูกไผ่นะครับก็ติดต่อนะครับแล้วก็โทรมาปรึกษาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับขอบคุณมากครับ